ดาราหนุ่มดังเคลื่อนไหวถึงผู้กำกับ เรียกได้ว่าสำหรับนักแสดงนักร้องหนุ่มสุดฮอต กันชนะการหรือกันสมาย เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และตอนนี้หนุ่มกันตัดสินใจออกจากงานต้นสังกัด GMMTV เป็นที่เรียบร้อย ผันตัวเป็นเจ้าของธุรกิจและมีช่อง ยูทูป ของตัวเอง ล่าสุดหนุ่มกันออกรายการสานี้เบาได้เบาที่มีบางช่วงบางตอน เผยไม่เคยคิดจะเข้าวงการบันเทิงและรู้สึกเบื่อวงการเพราะคน โดยบอกว่าเริ่มแรกพ่อให้ไปแคสจนได้เล่นซีรีส์วายเรื่องแรกของไทย ได้เล่นเป็นเพื่อนพระเอก มีคนรู้จักเพราะไปร้องเพลงประกอบละครเวทีประกวดที่ดังๆสมัยก่อน แม่ก็พูดทุกวันอยากให้ไป จนพูดกับแม่ตรงๆ มีคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบ ผมไม่โอเคกับคนนี้ ผู้ใหญ่คนนี้ผมไม่ชอบ ดูถูกคนอื่นเกินไป ถ้าแม่อยากเห็นผู้ใหญ่คนนี้โดนถีบตกเก้าอี้กลางรายการก็เอาดิ หลังจากนั้นแม่ก็ไม่ให้ไปเลย เราดูคนที่ไปแล้วแล้วโดนคำพูดแต่ละคำแรงมาก พอไปแคสเรื่อยๆ เริ่มไม่ชอบ ช่างแต่งหน้าก็กวนบาทา ผมพูดตรงๆเลย มาแล้วก็แต่งหน้าจุดๆๆ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด แต่สุดท้ายเด็กก็ไม่กล้าพูดอะไร ตอนแคสไม่ดีก็คือไม่ดี ขอบคุณค่ะน้อง แล้วคัดเลือกกันไป ไม่ใช่มาแบบ เขาจะมาแคสคนเราไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด นั่นแหละผมรู้สึกไม่ชอบ ส่วนใหญ่ก็เจอแบบนี้ ความรู้สึกเบื่อวงการ เบื่อคน พอได้เข้ามาแกรมมี่ก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อนะ สนุกกับการแสดงกับกองถ่ายอะไรงี้ สุดท้ายก็วนกลับมาแบบรูปเดิม เกี่ยวกับคำพูดคน เจอผู้กำกับมากมายหลายตา บางคนพูดจาดีบ้าง บางคนพูดจาหมาไม่จุดๆๆเลยรู้สึกไม่อยากทำงานที่หนีหนีคน แต่สุดท้ายก็คำนึงถึงพ่อแม่เพราะเขาลำบาก